On this small planet, we're going to rock civilization.
สวัสดีครับเข้าสู่ NatakuKung Cat Review อยู่กับเกม Slender นะครับ
ถ้าจะคุยอีกแล้วเหรอ เจ้าอันไหนกันแน่เนี่ย
โอ้ยรายการน้ำมันเปลี่ยนบ่อยจังเนี่ย
ชื่อญี่ปุ่น
ตัวรถ
เราลดเสียงเกมก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเรา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเริ่มเกมนะ
รอด้วย
เฮ้ยเริ่มเกมแล้วครับ
รอผมด้วย
เอออย่าเพิ่งนะอย่าเขาขอเข้าเซิร์ฟก่อน
โอ้ย
เข้าเซิร์ฟแล้วอย่าเพิ่งรีบเปิดนะ Connect นะครับ
เฮ้ยภูมิเบาเบาเสียงหน่อยภูมิ
เอ๊ะ เดี๋ยวผมอ่ะ จะเริ่มเมื่อไหร่อย่าเขานับเองนะ แป๊บนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยเริ่มเลย
ไม่แนะนำสวัสดี
เออ
ต่อ
อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาแล้ว
เป็นไร
ใครมาเนี่ย น้ามายัง
กังน้ำตา
กดเริ่มยังอ่ะกดเริ่มยังอ่ะ
หมดแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
มันไม่เข้าไปในเกมเลย
เอาเหรอ
มันยังอยู่ที่ player อยู่เลย
โอเคก็แสดงว่ามึงบัก
มันบั๊กอะ เดี๋ยวตัดคลิปต่อ
ตอนนี้เราเปิดเพลงกันนำตายเพื่อให้มัน เจ๋งๆนะครับหายกลัวหน่อย จอมันเดินนี่นอนนี่ตอนโเฮ้ เราเล่นเวอร์ชันหมาป่ากันนะครับ
อ่าฮะ
โจโนซาโนเฮ้ เฮ้เฮ้
ก็แบทแมน
วิ่งทำไมกูหวาดเสียวแทน
ถ้าบอกเกมนี้ห้ามหันหลังที่ฝาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอกูด้วย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ไปเร็ว โอ้เมื่อกี้เห็นมืออุ้ยบ้านล้าง เฮ้ยนะหากระดาษเร็ว
อบอบอบ
เดี๋ยวขอลองเข้าไปด้วยลองเปิดใหม่ดิ
เฮ้ยนะ นะเราเหนื่อยเราเหนื่อยเราเหนื่อย อ๋อได้ได้แล้ว
เข้าไม่ได้ลองเปิดใหม่ได้ไหม
ฮะ
ว่าสิ่งหญิงชรา
อันนี้ที่คุยกับเราด้วยคือ คุณมาวินนะครับ
เอา
มาวินนะครับ ดาราดังของเรานะครับแม็กมาวินใช่ไหมครับ
อย่าให้ผมพูดคำนั้น
นะช่วยหากระดาษหน่อยนะ
ใหญ่ หรือเปล่าครับคุณมาวินเฉยๆครับตอนนี้คุณเหนื่อยครับ
ครับ คุณนะ คุณนะคุณนะผมจะพูดความลับแล้วนะครับ
ฮะ อย่าพูดนะครับผมขอโทษครับ
เฮ้ยเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษแล้ว
เฮ้ยเจอกระดาษแล้วกระดาษครับ คาแฟบใช่ไหม
นี่หนึ่งอันแล้ว
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ตอนนี้ หมดแรงช่วยกูด้วย
โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยหนึ่ง
ออกแล้วเข้าใหม่ได้ป่ะ
ฮะเข้ามาได้เลยดิ
เข้าไม่ได้
ลองออกเกมแล้วเข้าใหม่
ออกแล้วเข้าใหม่แล้ว
แล้วเข้าเซิร์ฟอีกที
เขาเซิร์ฟอยู่
เอา IP เข้าไปดิ
ใส่ IP แล้ว
ไหนไหน ไปเลยนะ
เอ้ยติดต้นไม้ ดิ
นะห้ามหันหลังนะมันนะ
ทำไมเหรอ
เกมนี้เขาบอกว่าห้ามหันหลัง เพราะงั้นเขาจะเจอตาแดง
เองเบยเข้าไม่ได้
เฮ้ยนะอันนี้บอกก่อนเป็นเวอร์ชันอะไร
อันนี้เวอร์ชัน10ใช่ไหม
ฮะ
เวอร์ชัน10สักอย่างเนี่ย
เปล่า
ไอ
1.0
แต่เป็นเวอร์ชันแบบว่าจะ
1.0 เฮ้ยอาร์ตหันหลังดูหลังเขาให้หน่อยดิ
ลองเข้าใหม่ได้ไหมอยากเล่นด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่มี
อ่ะกลับมาอีกแล้วนะครับคือเมื่อกี้ตัดคลิปไปเพราะเจออะไรตาแดงๆนะครับทุกท่าน
บอกให้ต้องตีตัดคลิปเลย นะเปิดเสียงดังๆ
ที่ออกเกมแล้วมันก็ต้องตัดนะครับแล้วเรา restart สำหรับเกมกันน้ำตายเอ้ยเพลงกันน้ำตายนะครับ เดี๋ยวเราให้คุณอาร์ตเขาเปิดเซิร์ฟใหม่
เปิดเซิร์ฟแล้ว
มาวินจะได้เข้าได้ด้วย เดี๋ยวเขาเข้าไปแล้วจะเปิดกันน้ำตายก่อน ดูก่อนมีใคร
แต่ไม่เคยเล่นสี่คนมาก่อนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้มี3คนพอดีโอเคเปิดไปเลย
ไปเลย โอ้ยสามคนมาแล้ว
แล้ว ได้แล้ว ดีใจ
โอ้ดีนะใครนะเนี่ยวิ่งสามคน
กระโดดกระโดด
ไปเลยนะ
กระโดดกระโดด นะคนไหนนะเนี่ย
เอ้ยไม่ต้อง
เขาอยู่นี่
ไหน
อยู่เนี่ยวิ่งไปเนี่ยแล้วเนี่ย
เรา
เฮ้ยนะอย่าก่อน
เฮ้ยลง
รอด้วย
นะ เฮ้ยนะวิ่งตามเรานะไปเลย
ไอ้มึงอยู่คนไหนเนี่ย
อยู่คนหน้าไม่วิ่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ยนะอย่าหันหลังแล้วอย่ากดออกด้วย
ตอนน้ำพัน
รอผมด้วย
นี่มานี่อยู่นี่เยนี่ยานี่ยานี่ซาโนเฮซาโนเฮโยโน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  โยเฮ้ยเฮ้ยฮิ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 
ไม่หาเพื่อนไม่เจอ
ฮิ โจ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  เอาตัวแดงไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนมีคนหายไป
เฮ้ยคุณมาวิน หาย
ตายแล้ว
มีคนหายไป
หายไปเหรอ
มาวินเจอหมาป่าหรือเปล่า
เข้าป่าอยู่เนี่ย
เดินมาตามทางนั้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเราเอง
เฮ้ยรอก่อนรอ ก่อนรอก่อน
ตามทางที่เรามาทิศเดียวอ่ะ เราตรงมาเลยเนี่ยอย่าบอกว่าจำทิศไม่ได้
ดึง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 
โอบโอบโอ้เลยกำน้ำต่อย
เฮ้ยกูลงมาคอมข้างล่างนะ
เปิดไฟกระพริบลอยอยู่
เรามองไม่เห็นเจ้าอ่ะ
ไอ้อาร์ตกูลงมาคอมข้างล่างนะ
ฮะ
กูลงมาคอมข้างล่างนะ
ดอกไม้สวยจัง
ให้กูเล่นด้วยเปล่า
ดอกไม้สวยจัง
เออดีเลย
อยากให้กูเล่นด้วยเปล่า
ใช่
เออ
อยากเล่นกันสี่คนเลย
เออจะได้หายกลัวแต่เมา
ไปแล้ ว
เล่นสามคนไม่เห็นกลัวเลยจริงๆ
เออ
ตอนโอเฮ
อาจะพี่เบสจะวิ่งกันอย่างเดียวกูเห็นครับ
โอ้สวัสดี
ลองรอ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 
อ๋อเพื่อนหาย
รอคือโน โน เย็นโน อย่างเงี้ย
ของเราชื่อโจ แล้วเจอตาแดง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 อู้
โจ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 ฮิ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 เฮ้ย
นะ
โอ้เหนื่อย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 
ไม่เจอ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เขาดูหลังมึงให้อยู่
นะ พอเล่นสโลว์ไปเรื่อยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเครื่องบินแล้ว
มันจะมีก่อน
ต่อก็เอากระดาษเจอเครื่องบินแล้ว
ฮะ เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน โอ้โหไทยแอร์เวย์
เครื่องบินต่อไปก็หากระดาษนะ
โอ้โอ้โอ้ดูข้างหลังให้ด้วย
เฮ้ยระวังเจอหมาป่าวิ่งไล่เลย
กูรู้สึกเหมือนกูรู้สึกถึงลางสังหารข้างหลังกูอะดูให้หน่อยดิ
หมาป่า
โอ้เมื่อกี้เห็นลายตาแดงๆโอ้ขนลุกแล้ว
กูเห็นจริงๆเหมือนเห็นจริง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังนะเว้ย ถ้าเก็บกระดาษไปเรื่อยหมาป่าแม่งวิ่งไล่โคตรมัน
เจอเพื่อนแล้ว หยุดอยู่เฉยๆก่อน
เฮ้ยเจอเอ้ยเมื่อกี้ใครมา
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่เฉยๆก่อน
เฮ้ยอะไรแดงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วดิเฮ้ยหนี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 
เอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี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 ่ มาเร็ว้
โอ เทพเจ้ามาโปรด รอด้วย
ฮะ ฮะ
เอ้ยเจอกระดาษ
อะไร เอ้า มาวิน
เอ๊ะได้กระดาษ
มาได้ไงเนี่ยโอ้โหเสียดายจังเลย
เทพเทพเราเทพเราเทพ
โอ้ตาแดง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 อยู่หันข้างหลังหันข้างหลังข้างหลัง
กาจะทิ้งไว้แล้ว ข้างหลังบ้านมึงนี่
ดู
โอ้โอ้ข้างหลังจริงๆข้างหลังจริง
นะ ไอ้นะโม นะโม
ฮะ
เครื่องมึงยังมี12หางอยู่ปะ
โอ้ตาแดงไปหามันเปล่า
ไม่อะ
โดนเลยเดี๋ยวกูจะพาไปเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ใครจะไปใครเป็นผู้กล้าใครเป็นผู้กล้า
เฮ้ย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 ผมมันแค่ตากล้องครับผมมันแค่ตากล้องครับ
เออ แต่ก็ต้องสัมผัสก่อนไม่ใช่เหรอ
เราอยู่ในรายการล่าท้าหมา
ไม่ตากล้องต้องตามหลังตามหลัง
หมาป่าด้วย
เฮ้ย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 มาเวนครับคุณล็อกไม่ใช่หรอครับคุณไปเลยครับ
เอ้ยมากูมาแล้วแต่เริ่มใหม่
ผมจะหลับตาเดินอ้าวมันหาย
อยู่นั่นยังอยู่
อยู่นั่น
ยังอยู่นั่นอยู่เลยเนี่ย
คุณนะครับข้างหลังคุณน่ะ
โอ้ถอยหลังถอยหลังเรื่อยๆถอยหลังเรื่อยๆนะถอยหลังเรื่อยๆ
เฮ้ย
กูหนี
โอ้ยงูร้องครับดึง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 
โอ้ยตรงนู้นตรงนู้นระวัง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 ด้านนู้นด้านนู้น
อุ้ยเครื่องบินลอยได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดไปก่อนนะ เฮ้ย อยู่ไหนกัน
ย
โดนทิ้งโดนทิ้ง
เฮ้ยอาร์ต
อ
เข้า Slender แมนแล้วนะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ขอตัดคลิปกันไปเพียงแค่นี้ เพลงกำลังตายดับ
เองกำลังจะ
เฮ้ยทุกคนอยู่นิ่งๆรวมกลุ่มกันก่อนรวมกลุ่มกันก่อน ตากล้องขออยู่กับทุกคน
เอาใครวิ่งอยู่ไหน
ไปหนึ่งนะขอไปหนึ่ง
ปิดไฟหมดเลย
จะเปิดเพลง
เออ
ปิดไฟทุกคนเลย
ไฟ
ฮะ
กดที่ขวาขวา
อุ้ยข้างหลังอะ มาแล้ว
อ่ะ
โอ้
เมื่อกี้มันยืนข้างๆนะ
โอ้ โอ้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 นะหันข้าง
เฮ้ย เฮ้ยพวกมึงเริ่มใหม่กันใหม่
ไปหนึ่งนะเปิดเพลงกันนำตายใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัย ไอ้ตรงนั้นมันมีบ้านร้างอ่ะ
ใครวิ่งอะใครวิ่ง
อ๋อ บ้านล้างไปหาไปเอากระดาษ
เหมือนเจอเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยู่ไหน ใครวิ่งเนี่ย วิ่งแบบบ้า
เฮ้ยมาเริ่มใหม่กันเร็วกูขอกันเถอะ
แป๊บนึงขอให้ตายหมดก่อน อุ้ย ต้นไม้สูงสูง
ใครอยากเจอหมาป่าปะใครเขาอยากรู้ ว่ามัน
นะลองปีนขึ้นไปดิ เนี่ยต้นไม้เนี่ยปีนขึ้นไปได้ นะจะนี่สาธิตนะครับ อ้าวนะหาย
เฮ้ยมันเหมือนปีนขึ้นได้นะ
เนี่ยไปแล้ว
เฮ้ยมันบั๊กชัดๆเฮ้ยกูออกมาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดำเฮ้ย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 ฮิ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  น่าจะเป็นแสงสว่างแน่ๆ
เฮ้ยใครมา
เฮ้ยใครตกผ่านหน้ากู
โอ้โหเยอะ
เร็วๆกูรออยู่เนี่ยเร็ว
โอ้โอ้โอ้ใครเจอกระดาษอีกกันเนี่ย
ไปเอง
ทำหน่อยกระดาษเราไปทำอะไร
เอาผ่านภารกิจแล้วใครหายไปไหน
อยู่ด้วยกันทั้งคู่ป่ะ
ไม่
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใครเนี่ย
กูหลงทาง
เย้
นะ
เขา
ลาก่อนนะนะว้า
อุ้ยหมา
กูแหละที่ต้องลาพวกมึง
อุ้ยสองตัว
โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปบายเพียงแค่นี้โอ้โห
นะ
see you later tomorrow แน่ๆ
อุ้ยมันอยู่ข้างล่าง
เขาอยู่ข้างบน
อยู่ข้างนะ โอ้นะโอ้โหอยู่ขนาดนั้นเลยนะ ที่โผล่มาข้างหลังอะอย่างกาเบะสูงเนี่ย
ตายกันยังครับ
ตายแล้วครับ
ไม่ตายยังไม่ตาย
เราตายแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอไป
นะลงมาข้างล่างสิ
นะดูข้างล่างเร็วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งใจ
ลงมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยจะตกอย่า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 ตกไม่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 สำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายอีกรอบตัดคลิปก่อนกลับมาแล้วนะครับโอ้ย เพลงเปิดเพลงกันตายแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเข้าเกมไม่ได้
เขาเข้าไม่ได้
โอ้ย ยังไม่ได้กินเลย
กดเริ่มยังเนี่ย
ยัง
เอ้า
กดเลยสิ
ตกใจนึกว่ากดเริ่มแล้ว
ต้องเปิดเพลงกันนำตามไว้ตลอดเวลานะครับ
ไม่ยังมี
โอ้นี่จริงจัง
เข้าเกมยังอ่ะ
เอาแล้ว เอาอีกแล้ว
ยังไม่เข้า ตัดคลิปนะครับ
นะเข้าได้
กลับมาอีกแล้วนะครับ
ผ่านนะ
เราตัดไปหลายรอบเนื่องจากมันค้างนะครับ
นะเข้าได้ยังเนี่ย
เข้าแล้วก็เปิดเพลงกระดำตายโอเค
เข้าแล้วกำลังสอบ
เข้ายัง
เข้าแล้ว
เขายังไม่เข้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิ
ไปนะรอ
เดี๋ยว
หน่อย
ไอ้อาร์ต
นะ
แล้วมึงกดเข้าตอนที่กูยังไม่เห็น4-4
เท่าไหร่นะ
กูเข้าไม่ได้
เฮ้ยเอาใหม่ตัดที่ใหม่นะ ตัดคลิปอยู่เนี่ย
โอเคโอ้ยตัดคลิปหลายรอบนะครับ
เลือดพี่
โอ้มาแล้วนะครับโอเคตัดคลิปอีกรอบหลายรอบ อย่างที่สอนไว้นะครับ เล่นเกมนี้ต้องเล่นด้วยกันนำตายนะครับ
เข้าเกมไปแล้วเหรอ
นะ
ไม่ได้เข้าเกมอ่ะ
จน เขาก็ยังไม่ได้เข้าเกมอ่ะ
กดเริ่มยังอ่ะ
ก็บอกไอ้นะ บอกแล้วว่าได้พื้นฐานจนกว่าจะเล่นได้
อ๋อ
โอ้ยงั้นตัดอีกรอบโทษทีนะครับเดี๋ยวตอนเข้าได้จริงๆแล้วผมจะเข้ามาดีกว่านะครับ เข้าได้กันแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับเข้าได้กันแล้วแล้วไม่
หนึ่งชาติผ่านไป
ไอ้ภูเมื่อไหร่เข้ามา
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนกัน
เริ่มยังอ่ะ
อ๋ออยู่บ้าน ไอ้ภูไม่เข้ามาสักที
นี่งานนี่งานนี่เยอะจ้ะ
ไม่ได้
ไม่เฮ้ยตัดคลิปกันนะครับโอ้หนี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  เขาขี้เกียจเริ่มใหม่แล้วว่ะเอาอันนี้เลยมาแล้วนะครับนี่คุณมาวินแล้วก็ มาวินมาเน่มาเน่ กำกำกำดำดำดำไป
มึงเริ่มแล้วเหรอ
โอ้ยมันบั๊ก อย่าวิ่งได้ไหมของเขามันวิ่งแล้วมันจะบักหน่อย
ไปวิ่งกันตายทีเว้ย
ไอ้อาร์ตมึงเข้ากับไอ้หนาปะ
เฮ้ยปะ
เปล่า เจอเหอะ
เอเอ
ให้กูขอลองทำ
เอเอเอ
คุณนะหมุนไปรอบๆตัวแล้วมองหาสีแดงๆแล้วคุณลองเดินเข้าไปหาสิครับ
มันเป็นไงเหรอ
มันจะล็อกคน
มันก็จะ
มันจะมีเสียงคนวาก แบบล็อกๆ
โอ้ย โอ้ว้า อะไรสักอย่างไม่รู้อะ เฮ้ยมาวินครับ ผมไม่คน นำหน้าดีไหมเนี่ย กูให้มึงนำหน้าดีไหมเนี่ย
โซโล่
เล่นแค่สองคนมันหวาดเสียวเนี่ยแล้วปิดไฟทำหาเฮือ
เออทำไมกูเห็นมาวินเป็น
เลยกูปิดวะ อ๋อกูเผลอปิด
คนเดียว
โอ้โหกูปิดแล้วมันทุกคนดูสิครับหน้าตาตอนปิดเฮ้ยเฮ้ยอย่าปิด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 
คุณนะลองหันไปข้างหลัง
เฮ้ยทำไม
ไปเลยไปเลยตรงไปเลยครับ
ทำไมกูต้องนำหน้ากูอยากรู้
แต่กล้องต้องนำครับ
เฮ้ยแต่กล้องมันหลังไม่ใช่เหรอ
ตากล้องเนี่ยต้องสัมผัสเราเอง
ทำไมรู้สึกคนนี้มันไกลตากล้องจังเลย
นะหันไปข้างหลังเร็ว
เอาเถอะ
ไปข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากทำเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายอีกแล้วบ๊ายบายหลายรอบมากคลิปนี้ ดีไหมดีไหม สำหรับท่านผู้ชมก็ไปลองเล่นกันเนี่ยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดถ้าผมไม่ลืมผมจะเอาไปข้างล่างนะครับก่อนไปปิดไฟกันเลย
เดินเดินมั่วๆเลยเดินมั่วๆเลย
เดี๋ยว ตอนคลิป